ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Genshin Impact เช่นเคย ซึ่งผมก็จะมาดูทางเลือก อีกทางเลือกที่เหลือแล้วกันของ quest เส้นทางแห่งอัศวินนะครับผมซึ่งผมก็ได้ รัดมาช่วงเวลาแห่งการพัก พักผ่อนละกัน เพราะว่าการที่ผมจะให้เป็นเล่น การที่ผมจะอัดแล้วเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ ลำบากเหมือนกัน ซึ่ง ก่อนจะเข้าไปเริ่มเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพราะว่า เออ ใช่จริงด้วย เอออันนี้ผม สิ่งสำคัญมีเพียงเจตนาเท่านั้น ซึ่งอันนี้ผมตอบผิดก็เลยทำให้หัวใจลดไปหนึ่งอ่ะ มาดูกันว่า ถ้าผมตอบอีกแบบหนึ่งล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่ง แน่นอนว่า มัน น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า ปกติผมก็ไม่คิดว่ามันจะถูกหรือผิดด้วยล่ะ แต่ละอันมันก็แล้วแต่ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ผมเลือก ไม่สิ ไม่ใช่สิ่งที่เลือก สุดท้ายแล้วมันจะเป็นเส้นทางที่สี่หรือจะเป็นเส้นทางหรือจะเป็นเส้นทางที่ หนึ่งจุดห้า กันแน่ งั้นก็มาดูกัน ซึ่งตอนนี้เราก็จะไป Good Hunter ร้านอาหารยอดนิยมในเมืองกัน แถมเป็นตอนเช้าด้วย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับเวลาก่อนนะท่านผู้ชม ให้เป็นตอน เอ่อ กลางวัน ปึ๊บ โอเค ก็ ปรับให้เป็นตอนกลางวันเพื่อให้เข้ากับเนื้อเรื่อง ดีกว่า อ่ะ มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม
Noelle! Bea? What happened? Is there something I can help you with?
คือผมจะไม่พูดละกัน เพราะว่ามันเป็นสนทนาเดิม จากคลิปเส้นทางเลือกที่หนึ่ง ผมก็เลยจะ พยายามข้ามไปอย่างรวดเร็วกันแล้วกันนะท่านผู้ชม
Quinn! Take your time. I... And... Oh, uh, so it's that... Yes, but no matter... Noelle, you must be re- Ah, uh, it's just... Please, Honorary Knight, can you help me?
อืม เออ อันนี้ผมตอบอันนี้แหละ
Oh, thank you. Okay. Bea said that, but I know that she's often looking for small talk with Quinn. That's in other, for example, but what kind of...
อืม
That's what I think.
โอ้ นับตั้งแต่ นับตั้งแต่ฉากนี้ไปผมก็จะ เอ่อ ทำการวิเคราะห์คำพูดแต่ละคำก็ ก็เหมือนเช่นเคย คือผมก็นั่งวิเคราะห์เหมือนเดิมแล้วกัน ไป ลุยกันต่อ
Everyone has their preferences, so it's important to choose the right gift if you want to get through to them.
ครับ
If it were me, I'd want roses.
ก็เดาไม่เห็นยากนี่ คือผมก็คนเดาไม่ค่อยยากหรอกว่า ถ้าของขวัญที่เราจะซื้อให้ Noelle ควรจะเป็นของขวัญอะไร ก็น่าจะเป็นดอกไม้ เพราะว่าสังเกตได้ที่ตัวเธอว่ามีดอก ดอกไม้ซึ่งเป็นดอกกุหลาบ แหมพูดไม่จบเลยเรา คือเหตุผลที่ผมมองว่าน่าจะเป็นดอกกุหลาบ เพราะว่า นี่ ผมชี้ให้เห็นอยู่คือ หนึ่ง นี่ครับ ดอกกุหลาบ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่รวมจุดอื่นนะที่อาจจะเห็น
As for you, Honorary Knight, hmm, I bet you like handmade things.
อืม อันนี้ อันนี้แทง แม่ ผมพูด ผมพูดตรงๆนะ ถ้าใครตอบตรงนี้ผมบอกเลยนะ อย่าเข้าไปโดดถีบมันเลย อะไรของมันวะเนี่ย
Oh, yes, I, I just wanted to try thinking from a different perspective.
ใช่ หัดคิดต่างมุมบ้าง
Hmm, Quinn, what kind of gift would he like?
ควินเหรอ ควินเหรอ ไม่รู้สิ
If I remember correctly, isn't Quinn one of the four drunkards of Mondstadt?
สี่ยอดนักดื่ม โอ้โห แสดงว่าต้องคอแข็งใช้ได้เลยเนี่ย คอทองเลยไหมล่ะ ปลดล็อก skill ไหมล่ะ ดื่มครบหนึ่งร้อยแก้ว ปลดล็อกคอ คอทองคำไหมล่ะ
Perhaps something wine-related would do. But what? Hmm. Simply thinking about it isn't really helping.
วายเหรอ โอ้ ถ้าเรื่องวายผมคิดออกอยู่คนหนึ่งที่พอน่าจะไปถามได้คือดีลุก คนนี้น่าจะไปถามได้เกี่ยวกับวาย เพราะไอ้หมอนี่มันทำธุรกิจเกี่ยวกับวายอยู่แล้ว
Let's go to Marjorie's store and see what's available.
หวังว่าดีลุกคงจะอยู่นะ ผมไม่ก็อยากพูดเท่าไหร่นะ เพราะคือสำหรับผมเนี่ย เออ ถ้า ถ้าเรื่องวายเนี่ยผมนึกถึงดีลุกตลอด เพราะว่าไอ้ดีลุกเนี่ยมันก็ทำไวน์ คือบ้านมันทำกิจกรรมไวน์ แต่มันไม่ดื่มไวน์ มันดื่มแต่น้ำองุ่น ก็แปลกคนเหมือนกัน
Welcome to With Wind Comes Glory. Well, if it isn't Noelle and the Honorary Knight.
ครับผม
And what wind brought the two of you together? I barely ever see Noelle in someone else's company.
แสดงว่าชอบไปไหนคนเดียวสินะเนี่ย
Well, when Noelle's working, she practically always takes care of things by herself.
ครับ ก็ฟังมาจากสามเหตุการณ์ที่ได้เล่นมาแล้วล่ะ คือสามเหตุการณ์ที่ได้เล่นมา เหมือนกันหมดก็คือทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโนเอลอะทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเลย ด้วยตัวของโนเอลเอง ซึ่งเราก็สอนไปหลายรอบแล้วล่ะ
And once she's finished with A, it's straight off to take care of B. Say, Noelle, you're not a child anymore, you know?
เฮ้อ
If you don't take time out for yourself, you may.
I, um, decided to take, but something came up.
อื
Oh?
ม
So it's a day off. Oh, how wonderful! That's something to celebrate.
เดี๋ยว เข้าใจในเข้าใจในเรื่องแบบไหนไม่ทราบครับผม
You must be here to pick out a gift for the honorary knight. Choose anything you like. We have a lot that might tickle your fancy.
เอออย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิครับ ผมแค่เลือกของขวัญให้กับคนอื่นก่อน
Aw, so shy. No use denying it, though.
ไม่ได้อาย <laughs> มันคือเรื่องจริง ผมไม่ได้ปฏิเสธ มันคือเรื่องจริงครับผม
Stop teasing! Me and the Honorary Knight don't have that kind of relationship.
<laughs> Not yet.
ใช่ ใช่ คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกับตัวละครเราที่จะพูดเลยว่า ดูถนัดกับเรื่องนี้มากเลย
I guess. After all, Noelle here is the type that needs a push, but looks like she's still in the dark when it comes to the...
ฮะ
I, I just feel I shouldn't let such things distract me from my chivalric training. Yes, there are too many important things to take care of.
Okay, okay, no more teasing. So, what is the reason for this visit?
ครับเล่าแบบสคริปต์อย่างรวดเร็ว
So, you're choosing a gift for B to give to Quinn.
ใช่ คือก็ไม่แปลกนะ
In that case, I have a couple of fun new things in stock. A frosting bottle and a squirrel wood carving.
ว่าควรทำความเย็นเหรอเออ น่าสนแฮะ
The frosting bottle is very useful to keep alcohol cold and fresh for a long time.
ใช่ ถ้าก็จริง อันนี้ผมเป็นตัวเลือกแรกนะ เพราะว่ามันเข้ากับเออควินที่ไม่แน่ใจนะ น่าจะอ่านว่าควินนั่นแหละ คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันดีที่สุดไหม แต่ผมว่าตัวเลือกนี้ค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งสำหรับผมในในตอนนี้นะ เพราะว่าคือควินคือหนึ่งในสี่สี่ยอดนักดื่มในเมือง ในเมืองแห่งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่า อันนี้มันมันน่าจะแถมเขาเป็นคนชอบดื่มไวน์ด้วย น่าจะเข้าน่าจะเป็นของที่ไม่เลวเหมือนกันถ้าผมจะใช้อันนี้
As for the squirrel wood carving, well, it's a nice ornament and it would look so. Bottle or ornament?
นั่นสิ เออผมว่าเครื่องดื่มก็ดีนะ ผมว่าเครื่องดื่มมันก็ดีนะท่านผู้ชม เพราะว่า อ่ะ Noelle ว่าไง
A frostening bottle. A fitting gift for one of the four drunkards.
ใช่ เพราะว่าผมได้ข้อมูล คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือควินเนี่ยเป็นสี่ยอดนักดื่มไง เป็นหนึ่งในสี่ยอดนักดื่ม เพราะงั้นของขวัญภาชนะใส่เครื่องดื่มก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเท่าที่ผมคิดนะ ไม่รู้จะดีมากแค่ไหนก็ไม่รู้นะ ต้องรอดูเจ้าตัวอีกทีหนึ่งด้วย
They remembered what I said. Aw.
จ้า
So frostening bottle it is? Alrighty.
ไปเดี๋ยวผมจ่ายเอง
Okay, now that the gift is wrapped, let's hurry back and give it to Bea.
อืม <laughs> มา นี่ครับผม
Huh? Give the frosting bottle to Quinn?
ถูกต้อง
It does look like something that he'd be in. Wait, wait. Maybe I can use the gift as. Thank you both so much! With his gift.
Uh-huh. Well, as long as it helps.
คือของขวัญมันไม่ได้เอาไว้ทำแบบนั้นจริงๆหรอกนะ มันมี มันทำได้หลายอย่าง มันให้ความหมายหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียว ให้ตายสิ
Oh no!
ทำไมครับ
What's wrong? The gift? Is there some...
No, no, it's not the gift.
มีเรื่องอะไรเหรอ
I've been so focused on convincing Quinn, I hadn't even thought about where our date's gonna be. I've never gotten to that stage.
โอ้ยจืดเนี่ย ก็ลืมไปว่าปีนี้ เออค่อนข้างที่จะคุยกันแบบเรื่อยเปื่อยกับควินอยู่แล้ว ก็เลยไม่แปลกนะว่าจะไม่ได้นัดสถานที่อะไร
Noelle, could you... <sighs> A date should be properly planned, so I'll wait.
ก็อย่ารีบ
No need to rush.
บางครั้งการเดทก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมีแผนหรอกนะ เพราะว่า คือสำหรับหลายคนที่เท่าที่ผมรู้จักหลายคนมานะ คือส่วนใหญ่จะมีปัญหาเหมือนกันคือ เวลาจะออกเดทอะต้องมีแผนเยอะแยะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าไม่อะไม่จำเป็นต้องมีแผน คือคุณไปแบบไม่มีแผนก็ได้ มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้เรื่องแย่หรอกนะ มันอาจจะดีด้วยบางครั้งแบบว่าเดทแบบไม่มีแผนไง แต่ก็นะ มันแล้วแต่บางคนนะนะ ส่วนใหญ่ก็จะวางแผนกันมากกว่า
Just, uh, leave it to me.
เออ
Date. Hmm.
อืม
We'll need a place with pleasant scenery and a quiet atmosphere.
ถูกต้อง
Let's look around. If we see anywhere good, let's take a picture and let Bea have the final say.
คือ
Oh,
อ่ะ
there's a beautiful and touching tale about Cape Oath.
เคปโอฟ เหรอ
Maybe that would be a good spot.
อืม ก็จริง คือ ไหนไกลไหมเนี่ย โอ้ ต้อง teleport เลยล่ะ คือต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องเนี้ย ถือว่า Noelle ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า คือสำหรับ Noelle อ่ะ ถือว่าดีมากสำหรับการตัดสินใจนี้ แหม สงสัยคงต้องสู้ก่อน แฮะ
Race you there!
Steady as.
By royal decree! Ha!
เออ เทเลสแมทแม่เสียงใช้ได้ฮะอึ๊บอึ๊บเออเฮ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยใจเย็น มาสิครับ ก็มาดิครับ
No, I must leave.
มาดิครับ
Oz, reveal thy...
มาดิครับ โอ้ย ไม่แน่ว่า
Bet you can't keep up with...
เอาชิบหายแล้ว มาตรงไหนไม่มา มาตรงเพิ่มดวงศัตรูอีกต่างหาก แต่ไม่ใช่ปัญหา ผมคิดว่าหลังจากจบ quest นี้นี่ผมต้องไปเปลี่ยนธาตุแล้วล่ะ กลับมาเป็นธาตุลมเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า ผมรู้สึกว่าธาตุดินมันก็ไม่ได้แย่ แต่ ว่า
Leave it all to me.
มันพอมาอยู่ใน ในทวีปแห่ง ในพื้นที่แห่งเนี้ย มันเหมาะกับลมมากกว่า เรียบร้อย มาพวกเอง
By royal decree!
คึบ ชึบ ปึ้ง ต้องใช้เอมเบอร์จังหวะนี้ จบสักที ตอนแรกก็ว่าจะแบบทำให้เสร็จแต่ quest แบบดันขึ้นมาพอดี ให้ตายเถอะ มาขอของด้วย ไป ตอนกลางคืนด้วยนะประเด็น โอ้ ผมแบบเศร้าเลยท่านผู้ชม เปิดเก็บก่อน วัตถุดิบไปทำอาหารดีๆทั้งนั้น มา
Oh, you can see Falcon Coast from here. Such a beautiful view. Let's find a good angle and take a picture.
อืม อืม เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปวิวงั้นก็ต้องเข้าที่ เอ่อ กล้อง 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 ออกกล้องอยู่นี่ จากนั้น เดี๋ยวนะครับผู้ชม เอ่อ ซ่อนตัวเอง อ่ะ เดี๋ยว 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 เออ อ่ะ ซ่อนตัวเอง ปึ๊บ โอเค
Let's head to Star Snatch Cliff next. Star Snatch Cliff, another beautiful location, and so elevated.
อืม
This place is super famous for its nightscape.
งั้นเหรอ โอ้ แต่ละที่ ตรงนี้ก็ดีนะ แต่แค่ว่าสำหรับผมมันมองว่าอาจจะยังไม่ดีพอ เพราะว่า คือสำหรับผมอ่ะ มันมองว่ามัน ถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะดี แต่มุมมองเราเป็นตอนกลางคืนอ่ะท่านผู้ชม คือท่านผู้ชม คือถ้าเป็นตอนเช้ามันจะดี แต่ผม แต่จริงผม คือจะบอกว่าขี้เกียจก็ได้อยู่หรอก เออ จะบอกว่าขี้เกียจปรับเป็นตอนเช้าก็ได้อยู่หรอก เพราะว่า teleport มามันก็ มันเป็นตอนกลางคืนนะท่านผู้ชม อารมณ์คล้ายๆแบบ เวลาแบบผ่านไปอย่างรวดเร็ว จริงไม่ต้องปีนก็ได้ วิ่งอ้อมเอาก็จบ เพราะเรา เออผมก็ยังงงตัวเองอยู่ว่า ทำไมผมไม่วิ่งอ้อมวะ อืม ตามที่ข้อมูลที่ Noelle บอกว่า ตอนกลางคืนที่นี่จะสวย จะค่อนข้างสวย แต่มาตอนกลางคืนนี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะแถวนี้ แถมเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาหอนซะด้วย คือ เข้าใจแล้วว่า ผมก็เข้าใจนะว่า Noelle อ่ะพยายามจะบอกว่า เออ มาที่นี่มัน มันสวย แต่ว่า มืดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตอนนี้เก็บครับ เก็บ มีดอกไม้อะไรเก็บหมด เฮ้ย สวัสดีครับ ครับผม อ่าฮะ เออ โอเค ฮะ อ๋อ ดอกไม้ก็ก็โอเคนะ มีประโยชน์มากด้วย
I know. Let's get a picture from the top.
เออ โอเค ตามเวลาตอนนี้ก็คือ โอเคได้อยู่ อ๋อ เดี๋ยวต้องปรับเวลาก่อน หนึ่งทุ่มจนถึงห้าถึงสี่ทุ่มเหรอ งั้นก็ สองทุ่ม โอเค ใช้เวลาสองทุ่มดีกว่า จะเป็นเวลาที่ดี แหมเสียงให้เสียงนี่ เอาออกทำไมเนี่ย เออ โดยหันไปทางยอดเขา ปรับมุมกล้องให้ถูกต้อง แน่นอน ปึ๊บ ชึบ อ่ะ งั้น เดี๋ยวนะ ไม่ได้นะ เอาจริงดิ
Now, one more option should do it.
ว่าไป
Oh, let's go to Windrise.
สองคนนี้ใครเลยเนี่ย ไป แม่ ถ่ายไปสองรูปผิดแหมเปลืองพื้นที่ในคอมอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้เปลืองมากนะ ผมค่อนข้างชอบด้วยล่ะ เพราะว่าเกมเนี้ยมัน มันถ่ายมันมีที่ให้ถ่ายเยอะ อย่างที่ที่ผมถ่ายไปสองสองช็อตเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเค
Look over there! The Windrise tree! Symbol of the great hero Vanessa!
You're pretty excited, huh, Noelle?
Sorry.
อืม
Where were we?
Nice! The scenery here is pretty good, too. Small rivers and soft shadows under the trees. Let's get a picture.
เออ สน เฮ้ยไพมอลไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ เชิบ
That should do it. Let's get...
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไร โอเค คือผมเลือกเป็นที่นี่แล้วกัน เพราะว่าผมว่าเหมาะที่สุดนะ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่สงบที่สุด แล้วยังมีต้นไม้ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ไพมอลสิ่งที่ไพมอลพูดนั้น ถือว่าผมสนใจมากนะ ผมสนใจมากเลยนะท่านผู้ชม ว่าสิ่งที่ไพมอลพูดนี่มันคือเป็นสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ ว่าเออ มันเป็นไปได้ มาแล้วจ้า
Oh, you guys are back! What romantic locations did you find?
Yeah, what about Windrise?
อืม
May your love be as free as...
Windrise? Hmm.
Huh?
Well, old folks are always going on about something symbolic about that place.
อืม
Besides, we've been there so many times when we were young.
งั้นเหรอ งั้นแสดงว่าต้องตัดไป
It just feels like there's nothing special or new about it.
Oh.
Hmm. I'm going with Cape Oath. Thanks so much. I'm off to find Quinn.
อืม ตอนแรกนึกว่า โอ้ ตกใจเหมือนกันว่าดาวจะหัวใจจะลดไหมแต่ไม่ลด เพิ่งรู้นะเนี่ย คือมันเป็นที่ที่ผมอ๋อผมลืมนึกไปอย่างหนึ่งมันเป็นที่ที่คนไปเยอะ เอาจริงๆ มันค่อนข้าง คือถ้าคุณแบบหมดกำลังใจก็ไปที่นั่นหมดอ่ะ
<sighs> Quinn.
Uh, is Windrise no longer popular?
อืม อ่านะก็
But the book said that it was the most popular. Uh, I'm not sure. I found it while cleaning a corner of the library.
ไอ้ข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้
It was the story of Windrise and Lady Vanessa.
คือเดี๋ยวนะ คือเข้าใจนะว่ามันเป็นตรงตรงต้นไม้นั่นน่ะ ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นที่ที่เป็นที่ที่ยอดนิยม แต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงสมัยก่อนนะได้ แต่สมัยนี้ไม่ไม่มั่นใจเหมือน กัน
I thought folks in Mondstadt would still like to go there.
เออ นี่ ชวนไปเลย
Huh? You want to go to Windrise? Oh, okay.
คือในเมื่อ ในเมื่อมันเป็นการจีบแล้วก็ ผมพูดตามตรงเลยนะว่า การจีบสาวนะมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกแค่ว่าคุณต้อง อันนี้ผมพูดในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริงเผื่อท่านผู้ชมบางคนอาจมองว่าผมพูดในชีวิตจริงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนธาตุก่อน มา เรียบร้อยกลับมาเป็นธาตุลมเหมือนเดิม เออ ซึ่งผมบอกก่อนนะว่าสำหรับเกมจีบสาวอ่ะ คุณสิ่งที่คุณต้อง ต้องอย่าพลาดก็คือการเลือกตอบ คือคุณต้องไตร่ตรองในคำตอบให้ดีว่ามันจะส่งผลในรูปแบบไหน ถ้าคุณคิดว่า เอ้ย ตอบไปแล้วมันคงไม่เกิดขึ้นหรอก หรือแบบคงไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่ฉันคิด หรือแบบยังไงก็ตาม ทุกตัวเลือกในเกมจีบสาวนั้นมันมีผลตลอดเพียงแค่ว่าท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ว่าท่านผู้ชมจะ จะ จะเลือกมันไหมว่า เฮ้ย ถ้าเลือกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
<sighs> The air here, forget about training and work.
อืม
Just breathe. <sighs> That's true. But training and work are still the thing. If I didn't take them seriously, I wouldn't be a reliable maid.
อืม เออเดี๋ยวนะ ถ้าไม่จริงจัง เออ จะบอกอันนี้ก็ไม่ได้คือ ใช่ นี่อ่ะ นี่อาจจะเป็นหน้าที่ที่ Noelle มอบให้กับตัวเองก็ได้
Put it this way, Lady Vanessa and Master, I know I have a lot to live up to. That's why I want to become a real Knight of Favonius. To help more people.
ใช่ การช่วยเหลือคนอื่นนั้นเป็นคุณสมบัติสำคัญในการเป็นอัศวิน ใช่ครับ อันนี้เรื่องจริง
Really? Thank you. If you weren't here today, I wouldn't have been able to help. It's just a small token of appreciation. Roses are my favorite flower. This is a paper one that I folded by hand. Of course. In Mondstadt, roses represent the saying, as wine bottles are corked, so too my lips are sealed.
ดูเหมือนจะยังไม่เข้าใจความหมายจริงๆของกุหลาบใช่ไหมเนี่ย
I have seen and learned a lot during our time together. It will become a wonderful memory, one that I will savor again and again.
ครับผม
I want it to remain in my heart and become a secret between the two of us.
อืม
<sighs> Wait, do you mean that roses have some meaning that I don't know about?
ก็ดูเหมือนจะยังดูเหมือนจะไม่รู้จริงๆนั่นแหละ <laughs> ผมดูก็รู้ละ
Oh, I'll need to go back to the... Still, whatever a rose, I hope that this one can stay by your side and all before I'm able to fight alongside you.
เออ ผมชอบรูปนี้ ผมค่อน เออ รูปนี้เป็นรูปที่ผมค่อนข้างชอบที่สุดนะ ในบรรดาสามรูปที่มีมาและปัจจุบันเนี้ย เพราะมันรู้สึกว่า เห็นได้ชัดเลยว่า ณ ตอนนี้คือ Noelle เริ่มมีใจให้กับเราแล้วแหละ และอย่างที่บอก เพราะ แล้วด้วยเพราะเหตุนี้ผมเลยรู้สึกว่าชอบตัวละคร Noelle ตั้งแต่ที่ผมสุ่มได้ตัวเธอตั้งนานแล้วล่ะ เพราะว่า เพราะผมรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรให้น่า
Oz, reveal thyself!
น่าจะมีอะไร น่าจะมีอะไรให้น่าเล่นอยู่แล้ว อืม น่าจะมีอะไรที่ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Noelle ที่ผมสนใจ แน่นอนว่าก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่ง หนึ่งเนื้อเรื่อง ก็เรียกว่าเป็นเส้นทางที่ ที่ผมชอบที่สุดนะ ผมบอกเลย เพราะเป็นเส้น เป็นเส้นทางที่ผมค่อนข้างชอบเลยล่ะ ก็เช่นเคยครับ หากว่าท่านชมมาถึงจุดนี้ หากว่าท่านชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนคลิปหน้าก็ยังเป็นคลิปของ Genshin Impact เหมือนเดิม ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะเล่นจนเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหกทาง แล้วก็จะมาสรุปว่าผมชอบทางไหนที่สุดด้วย แน่นอนครับว่ามันก็ส่วนคลิปแต่ละคลิปแต่ความยาวจะไม่เหมือนกัน เพราะผมก็อัดตามเอ่อเนื้อเรื่องนั้นๆ ซึ่งนี่ก็ตอนแรกผมจะคิด ตอนแรกผมก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ หนึ่งจุดห้า แต่ก็เป็นคลิปทางเลือกที่สี่ เพราะว่ามันแตกต่างมาก มันแตกต่างกับที่ผมคิด ซึ่งก็หลังจากพูดเยอะมาแล้วก็ยังไงแล้วก็ผมก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดต่อละ แล้วเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ